น้องอะไรคะ
น้องปีใหม่ค่ะ มาเก็บปักเกียกันค่ะไปดูกันเลย
จ้าพี่น้องน้องปีใหม่เพิ่นพามาเก็บบักเขียบด้วยค่ะ มาสวนคุณยายสวนหลังบ้านนะคะ นี่
ครับ
ใส่บูทมาเก็บมะเขียบอู้ นี่สวนหลังบ้านคุณยายนะคะ
คุณยายแก่
นี่ นี่
น่าจะเห็นนะ
เห็นไหมคะ
น่าจะเห็น
นี่ต้นมะเขียบ มีไหมคะ
ไหน
นี่หาเบิงมีลูกไหม นี่สวนสวนหลังบ้านนะคะสวนหลังบ้านของคุณของยายแก้วนะคะ ของแม่แก้วสวนหลังบ้านน้องปีใหม่พามาเก็บมาเก็บมีไหมคะ
น่าจะมีไม่มี ไม่หาตรงนั้นดู
อ่ามาดูค่ะมาดูค่ะ
นี่ตรงนี้โอ้ยนี่ไงวะเชียบ
โอ้ มีไหมคะ
นี่
โอ้อ่ะหยิบเลย
นี่
โอ้โหอ่านี่มีกี่ลูกคะมีอีกไหม
เห็นไหมน่ะ นี่ นี่ไง
อันนั้นเล็กอยู่
เฮ้
มีอีกไหมลูกโตๆแบบนี้อ่ะ
โต
เออมีไหม โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ นี่แล้วจับพี่น้องโอ้มาเขียบนี่ค่ะ นี่ ตาตีแผลแหย่
อุ้ยนั่นไง
เออเอาไหนอีกมีลูกไหม
นั่นไงโตโต
เออนี่
โอ้ยนั่นไงแม่
อันนี้ไหนคะ
นั่น
โอ้นี่เจออีกแล้วอ่ะ
อี
นี่เจออีกแล้วพี่น้องอู้นี่นี่นี่หน่วยใหญ่เออ นี่ลูกใหญ่มากนะคะนี่ สมบูรณ์นะคะ นี่สวนหลังบ้านด้วยค่ะปลูกไว้กินนะคะ อันนี้อันนี้แก่จัดนะ อาจจะไม่อาจจะได้อยู่มั้ง โอเค อืม อู้อันนี้ลูกใหญ่อ่านี่
ไหน
โอ
เอ้อ
ได้เยอะมากอ่ะ อ่ะโอ้ได้เยอะมากเลยค่ะไหนมามายืนตรงนี้ให้ผู้ชมดูหน่อยนี่มายืนตรง
มีไหมมีอีกไหม
มีอีกไหมคะ
น่าจะมีนะ
อ่ะอ่ะยืนตรงนี้หน่อยอ่ะ
มีอีกไหมนะ
นี่โอ้ยืนตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนี่อ่ะไหนได้เยอะไหมคะ ได้หลายบอ
ไปหลายหลายแหละ
อุ้ยไหนเบิ้งนั่นเอาบักเขียบให้พี่น้องเบิ้งแน่ นั่นบักเขียบ
เจ้าอะไรตุ๊กค่ะ
อู้ ยังบุสูต่อไปไว้อีกจักสองสามวันเนาะ
สามไปแก่นี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้หมอเดี๋ยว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 โอ้ไม่ต้องถือมาปะไป เอาไปเก็บเลย
วิ่งรถมาก่อน
โอ้รถไข่นะเออ
รถลูกค้า
อ่าเอารถลูกค้ามาซื้อของหมูกระทะค่ะ นี่ค่ะสวนหลังบ้านเขาได้จับพี่น้องเด้อ น้องปีใหม่เพิ่นพามาเก็บบักเขียบ
โอเค
ก็มีปลูกบักต้นบักม่วง บักเขียบ
มีอีกไหมคะ
มีไผ่นะคะ มีกอไผ่ ไว้จะกิน มาเด้อพี่น้องได้แล้วได้แล้วมา มาเลยอู้มาเลย มีอีกบ่อนั่น อันนี้ไผ่อันนี้ไผ่ไว้กินหน่อไม้ นี่ไผ่นะนี่เอาไว้กินหน่อไม้ เออ
อันนี้อันนี้จะเป็นเป็น
บักเขียบ
บักเขียบ
เออบักเขียบหรือว่าหน่อยนาด้วยจ้ะพี่น้องอ่ะยื่นก่อนยื่นก่อนพี่มายื่นก่อนเอออ่ะยื่นก่อนบักเขียบหรือน้อยนาใช่ไหมคะ
เออ อันนี้ ใส่
อู้นี่ได้เยอะไหมคะ
ไว้
เก็บโอ้ ได้เยอะไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เยอะค่ะ
ได้กันเลยค่ะ
อ่า
ใครอยากเก็บมามาเก็บเองนะคะ
อ่าสวนหลังบ้านน้องปีใหม่ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โห
หาได้ก็ได้แล้วต้องหาแม่
ค่ะ
แม่ใครต้องมาเก็บเลยค่ะ
อืมค่ะ
หนูต้องมาเก็บและหนูต้องมาเก็บเหมือนกันค่ะ
อ่า ค่ะ มีเยอะไหมคะ
น้อง มีเยอะนี่สองตัว
โอ้โหมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้เราแบบที่นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้นี่ได้มาเขียบนะคะ ไปแล้วจ้า